สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ S Center ค่ะนะคะ มาอยู่กับพี่เอสผู้ก่อตั้งเต็นท์รถ S Center ค่ะ เดี๋ยวจะมาถามประวัติเกี่ยวกับความเป็นมาเกี่ยวกับเต็นท์รถ S Center ค่ะนะคะสวัสดีค่ะพี่เอส
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาถามเกี่ยวกับความเป็นมาของเต็นท์ประวัติให้เอสเล่าแล้วกัน
ที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจครอบครัว ทำมาดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นพ่อสู่รุ่นลูก ถามว่าประสบการณ์นานไหมบอกได้เลยว่านานมาก แต่ประสบการณ์อย่างน้อยเนี่ยณปัจจุบันนับแล้วรวมได้ประมาณ30ปี แต่ถามจริงๆแล้วตัวผม30ปีไหมไม่ใช่30ปีที่ตัวผมนะ รุ่นพ่อมา10กว่าปีแล้วต่อมาสู่รุ่นลูกรวมถึงผมแล้วก็รวมกับเวลาแล้วใช้ในการประกอบกิจการมาประมาณ30ปีขึ้นแล้วครับ ถามได้เลยว่าประสบการณ์เยอะไหม บอกได้เลยว่า ดูขาดครับรถ แล้วถามว่าในเรื่องอื่นๆการเช่าซื้อหรือทำอะไรตาม เกี่ยวกับรถที่ลูกค้าจะมาออกเนี่ยเราสามารถทำได้หมดแก้ไข หรือสามารถ ดัดแปลงในเรื่องของลูกค้าเข้ามาเอกสารไม่ครบหรืออะไรเนี่ยเราสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เลยเรียกง่ายว่าลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราสามารถตอบโจทย์และออกรถได้เลยครับ
เอสแอบกระซิบบอกนิดนึงได้ไหมคะในเทคนิคการขายให้ยอดทะลุเป้าทุกๆเดือนแล้วก็ลูกค้าติดใจในอะไรคะ
ทำยังไงถึงขายได้ดีแต่ละเดือนนี่ทะลุเป้า ถามว่าเทคนิคไม่เยอะครับ อันดับแรกก็คือเราก็ต้องคัดสรรในเรื่องของคุณภาพสินค้าก่อน ว่าสินค้าที่เข้ามาเนี่ยสภาพแบบไหนยังไง แต่เรียกง่ายว่าที่เต็นท์เรานี่คัดสภาพทุกคันตรวจเช็คทุกอย่าง ในเรื่องของตัวรถ เริ่มต้นนะครับในเรื่องการคัดซื้อก่อนหลังจากคัดซื้อปุ๊บสู่มือลูกค้าถามว่าก่อนที่สู่มือลูกค้าทำไงก็ต้องเกิดจากความน่าสนใจลูกค้าที่เข้ามาดูรถพอเขาดูรถเรียกง่ายว่าเห็นรถแล้วถูกใจเพราะอะไรความสวย ความสะอาดของตัวรถ เลี่ยมสภาพดีคุณภาพดีซื้อไปไม่ต้องซ่อมซื้อคราวนี้คราวหน้าต้องมาซื้ออีก เรียกง่ายว่าโดยรวมแล้วเทคนิคส่วนตัวล้วนๆครับจากประสบการณ์บอกได้เลย
พี่เอสมีข้อแนะนำอย่างไรบ้างคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูรถที่เต็นท์ S Center Car แล้วตัดสินใจซื้อได้เลยแล้วก็ยังกลับมาซื้อใหม่
ต้องบอกได้เลยว่า ถ้าลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูรถแล้วเนี่ย ถ้าได้สัมผัสหรือดูรถโดยรวมของตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนถามว่าเพราะอะไร อย่างกรณีว่าถ้าลูกค้าเข้ามาดูรถกับผมเนี่ยผมสามารถแนะนำได้เลยว่ารถมีชนไหม น้ำท่วมไหมรถคว่ำไหมเกิดอุบัติเหตุยังไงบ้างผมบอกเลยว่า กล้าการันตีกับสำหรับลูกค้าในเคสนั้นได้เลยว่าไม่มีแน่นอนแถมยังซ้ำ ยังสอนเทคนิคง่ายๆสำหรับลูกค้าที่เข้าดูรถได้ด้วย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ประวัติความเป็นมาของเต็นท์รถ S Center ค่ะนะคะเดี๋ยวให้พี่เอสเนี่ยทิ้งท้ายไว้หน่อยสำหรับลูกค้านะคะที่ได้ดูคลิปนี้เนาะ
ก็ ขอฝากไว้ด้วยครับก็สำหรับลูกค้าที่กำลังดู ไลฟ์นี้หรือคลิปนี้ก็ตามหรือที่กำลังติดตามเต้นรถเอสเซ็นเตอร์คาร์ ต้องบอกได้เลยว่าถ้ามีความสนใจเรื่องรถมือสอง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามเก๋งกระบะ รุ่นไหนก็ตามหรือที่เราไม่มีเราก็สามารถหาให้ได้การันตีได้เลยว่ารถทุกคันที่ออกจากเรา ดีทุกคันครับรับประกันผ่านทุกเคส
ค่ะเดี๋ยวฝากโปรโมชั่นในเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะ ออกรถที่ S Center Car นะคะ ขับฟรี 3 เดือนรับประกันหลังการขายอีก 90 วัน หรือเลือกเป็นส่วนลดสูงสุดถึง 20,000 บาทค่ะ
รถสวยคุณภาพดีต้องที่นี่เอสเซ็นเตอร์คาร์
รถสวยคุณภาพดีต้องที่นี่ S Center Car ค่ะ